เมืองพัทลุงปรากฏหลักฐานเป็นตำนานท้องถิ่นอยู่ในเพลานางเลือดขาว ถึงที่มาการก่อเกิดเป็นเมืองพัทลุง จับใจความสำคัญตอนหนึ่งระบุได้ว่า ในสมัยที่เมืองสทิงพาราณสีเรืองอำนาจ มีตายายสองผัวเมีย คือตาสามโมและยายเพชรทำหน้าที่จับช้างป่ามาฝึกหัด เรียกว่าหมอสะดำหรือช้างขวา เพื่อส่งให้เจ้าพระยากรุงทอง ผู้ปกครองเมืองสทิงพาราณสีปีละหนึ่งเชือก ครั้งหนึ่งตายายออกเดินทางไปจับช้าง จนได้เจอกับกุมารน้อยที่ป่าไม้ไผ่เสรียง จึงเรียกชื่อว่ากุมาร อีกทั้งยังได้เจอกับกุมารีน้อยจากหน่อไม้ไผ่ตรง เด็กน้อยผู้มีเลือดเป็นสีขาว จึงให้ชื่อว่านางเลือดขาว จากนั้นจึงนำทั้งสองมาเลี้ยงดู จนเมื่อเจริญวัยจึงให้แต่งงานอยู่กินฉันสามีภรรยา จวบจนตาสามโมและยายเพชรถึงแก่กรรม ทั้งคู่จึงอพยพสมัครพรรคพวกรวมทั้งบริวาร ออกเดินทางไปสร้างบ้านเมืองขึ้นใหม่ที่บ้านบางแก้ว และได้เจอกับทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองต่างๆมากมาย จึงได้สร้างวัดเขียนบางแก้ว พระพุทธรูปและพระวิหาร อีกทั้งต่อมาเจ้าพระยากรุงทอง เจ้าเมืองสทิงพาราณสีได้สร้างพระมหาธาตุขึ้น นับแต่นั้นที่บ้านบางแก้วจึงกลายเป็นชุมชนใหญ่ มีพ่อค้าวานิชเดินทางมาค้าขายรุ่งเรืองเฟื่องฟู พระยากุมารและนางเลือดขาวจึงได้สร้างเมืองขึ้นในบริเวณสันทราย ที่อยู่ห่างจากวัดเขียนบางแก้วไปทางทิศเหนือ ปกครองเมืองอย่างสงบร่มเย็น รู้จักกันในนามเมืองพัทลุงเสมอมา นี่คือเรื่องเล่าขานจนก่อเกิดเป็นตำนานสืบทอดมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ส่วนหลักฐานจากเอกสารของทางราชการเมืองพัทลุงเกิดขึ้นเมื่อใดไม่ปรากฏ แต่น่าจะมีพัฒนาการมาจากเมืองสทิงพระ ซึ่งเป็นชุมชนใหญ่ที่เกิดขึ้นทางฝั่งทะเลอ่าวไทย บริเวณจังหวัดสงขลา แต่เนื่องจากในเวลานั้นเมืองสทิงพระถูกรุกรานจากโจรสลัดมาลายู ส่งผลให้เมืองสทิงพระอ่อนกำลังลง ผู้คนจึงอพยพข้ามทะเลสาบไปสร้างชุมชนขึ้นใหม่ที่โคกเมืองบางแก้ว จนกลายเป็นศูนย์กลางอำนาจแห่งสำคัญ ในฐานะเมืองทางใต้สุดของกรุงศรีอยุธยา ต่อมาเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ถึงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ได้เกิดการปกครองระบบกินเมือง เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเจ้าเมือง ก็มักจะย้ายที่ตั้งจวนไปตามความพอใจของเจ้าเมือง เมืองพัทลุงจึงได้มีการย้ายเมืองเกิดขึ้นหลายครั้งหลายครา ตั้งแต่ที่บ้านบางแก้วไปอยู่ควนแร่ เขาเมือง ท่าเสม็ด บ้านควนมะพร้าว บ้านม่วง โคกลุง ศาลาโต๊ะวัก จนย้ายมาตั้งที่บริเวณฝั่งเหนือของคลองลำปำ หลังจากนั้นจึงได้ย้ายมาอยู่ที่บริเวณวังเก่าวังใหม่ จนถึงในยุคปัจจุบันนี้